สวัสดีครับ Klamasii Short News ประจำวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผมและก็มากับข่าวคราวของเล่นตัวใหม่กับพี่คนนี้นะครับ เขาก็คือพี่กระทิงชื่อควายนะครับกับร่างคุณพ่อคุณแม่เก่งของเขานะฮะกับพี่ควายเขาทองนะครับและนี่ก็คือ Figuarts Kamen Rider Buffa Fever Zombie Form กับร่างจามะก๊อตนะครับผมร่างที่เขาได้เป็นแชมป์จากการแข่งขันนะฮะและก็คำขอของมิจินากะก็เป็นจริงนะฮะคือได้พลังที่สามารถกำจัดไรเดอร์ทุกคนได้นะฮะร่างนี้ก็อืมก็น่าจะเรียกว่าร่างย้อมนะครับร่างย้อมมาจากตัวฟีเวอร์ซอมบี้นะฮะเพียงแต่ว่าจะเพิ่ม option อีกนิดนึงอ่ะให้ดูฮารุฮารามาเห่าขึ้นมานั่นคือเขาสีทองของพี่เขาอะนะกับผ้าคลุมหลังนะครับก็จะมีผ้าคลุมหลังมีเขาสีทองเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นก็เหมือนกับฟีเวอร์ซอมบี้ทุกอย่างนะกระทั่งไอ้ตรงผ้าลงสะโพกที่มันเป็นสีทองนะนั่นก็เหมือนกันนะครับผมก็คือใครที่กรีดการ์ดร่างนี้ก็เก็บมันไปอีกร่างหนึ่งนะฮะหลังจากที่แหมการตลาดเขาฉลาดทำฉลาดใช้ดีมากนะครับผมว่าร่างฟีเวอร์ที่ออกมาก่อนหน้านี้คนพูดถึงน้อยนะเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าคนพูดถึงร่างฟีเวอร์ซอมบี้น้อยกว่าร่างที่เขาได้เป็นจามาก็อตเนี่ยนะครับไอ้ร่างนี้เนี่ยโอ้โหเพราะร่างนี้มันมหาเทพเนาะใครทำอะไรพี่เขาก็ไม่ได้นะครับผมพี่เขาเล่นโหล้มคนนั้นคนโน้นคนนี้ไปทั่วเลยนะฮะแล้วก็ร่างนี้เนี่ยมันเป็นร่างที่ตอนแรกกีดเนี่ยหายไปนะฮะซึ่งกีดเนี่ยกลับมาในตอนท้ายนะแล้วก็ไม่ได้บวกกับร่างนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแนวทางของกีดเปลี่ยนไปนะก็เลยจับคู่กับตัวมิจินากะนะครับผมอันนี้จริงต้องบอกว่าร่างนี้ก็เป็นอีกร่างนึงที่ผมรอนะฮะผมก็ไม่ได้ปรารถนาไอ้ร่างฟีเวอร์ซอมบี้เท่าไหร่ผมอยากได้ร่างนี้มากกว่าซึ่งนั่นแหละครับการตลาดเขาเขาก็เลยเข็นร่างที่คนต้องการน้อยกว่าออกมาขายก่อนนะฮะแล้วพอขายไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะเอาสิ่งที่ผู้คนต้องการออกมาขายทีหลังนะครับซึ่งแน่นอนว่าร่างนะผมก็ซื้อไปก่อนแล้วนะฮะร่างนี้ก็คงจะไม่พลาดเช่นกันเพราะจริงๆเรารอร่างนี้เนาะแล้วไงร่างโน้นก็มีสองอย่างคือหนึ่งเก็บไว้กับสองเอาไปขายทิ้งมีทางเลือกเท่านี้เองนะฮะและร่างนี้เขาก็มีของแถมมาเพิ่มให้อีกหน่อยนั่นก็คือนี่นะครับ Core ไอ ดี ใช่เขากำลังเล่นเกมสะสม Core ไอ ดี กันนะครับผมหรือว่า ไอ ดี Core เนี่ยอ่ะเนี่ยก็เลยแถมมาให้นะฮะเอามาถือเล่นเท่ๆนะและก็นอกจาก ไอ ดี Core ที่แถมมาให้แล้วนะครับย้ำอีกทีว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะเอาวงอาวุธเขาก็มีแค่ไอตัวเลื่อยเชนซอเนี่ยนะครับไอเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะเออแล้วก็นะอย่างที่บอกว่ามันย้อมออกมาขายเพื่อให้คนที่ต้องการร่างนี้ได้เก็บสะสมกันอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าผ้าข้างหลังเนี่ยคือ เห็นว่ามันก็พอขยับได้นะฮะ แต่ว่าก็เดาอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นยางนะ เพราะว่าจากของตัวไทคูนนะครับ ไอ้บูจินซอสนะเขาก็ทำมาเป็นยางเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจะหนาจะหนักกางจริงๆก็กางยากนะ ด้วยความที่มันถ่วงนะ สักพักมันก็ลง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดาว่าน่าจะยางเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะโอ้โหมันทั้งผืนนี้ก็น่าจะเอาเรื่องเนาะ ไอ้ไม่รู้ว่าตอนที่กางเนี่ย ใช้ฐานช่วยแล้วรีทัชแต่งเอาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็เดาว่าน่าจะยางนะฮะ แล้วก็น่าจะหนักใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของยางพวกนี้ก็คือว่ามันก็จะเวลาจัดท่ายากมันเอาไปช่วยค้ำด้านหลัง <laughs> ไม่ให้มันล้มได้นะ เออแต่ว่าในการจัดท่าอื่นๆอยากให้ผ้ามันปลิวไสวลอยกระพือไปข้างหลังนี้น่าจะต้องใช้ฐานช่วยนะครับผม อ่ะใครที่เฝ้ารอตัวนี้ยังไงก็ไปตามไปสอยไปติดต่อกับตัวเพจที่เรา สนิทสนมหรือว่าเพจที่เราไว้ใจกันได้ร้านค้าที่เราไว้ใจกันได้นะครับ สินค้าอันนี้นะฮะ เป็นพรีเมียมบันได limited อีกแล้วนะครับ แน่นอนก็จะมาออก ของธรรมดงธรรมดาได้ยังไงเนาะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนนะฮะนี่ขนาดตัวไอ้นี่นะ กล่องแบบรุ่นเวอร์ชันแรกนะยังขนาดนี้โอ้โหไม่อยากจะคิดถ้ามึงไปเป็นกล่อง iPhone มึงจะแพงกันสักขนาดไหนนะฮะ ซึ่งจากภาพนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นร่างสุดยอดของตัวเอกทั้งสี่คนในเรื่องนะฮะ นั่นก็หมายความว่าแน่นอนนะครับว่ากีดกับนาโกก็น่าจะต้องออกแล้วอย่างแน่นอนนะฮะหลังจากที่ไปโชว์ในงานนะแล้วก็ไม่มีวี่แววหายไปเลยนะฮะก็แสดงว่าน่าจะอยู่ในแผนการผลิตแล้วเนาะก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่อยากได้ร่างสุดยอดของกีดและนาโกเอามารวมกันนะครับผม และนี่ก็คือ Klamasii Short News ประจำวันนี้ครับสวัสดีครับ